กอล์ฟพิชญะเฉลยแล้วถือว่าเป็นนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อที่ในอดีตฮอตมากจริงๆสำหรับกอล์ฟพิชญะนิติไพศาลกุลวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นพี่ชายของไมค์พิรัชต์และเป็นลูกคนที่สามในจำนวนพี่น้องห้าคน มีพี่ชายสองคน เคยเป็นศิลปินนักร้องเหมือนกันในนามแซนแบงค์และมีน้องสาวคนสวยชื่อหญิงพลอยชมพู โดยพี่น้องทั้งห้าคนนั้นถือว่าสนิทสนมกันมากๆ มีเรื่องราวดราม่าอะไรเกิดขึ้น ก็มักจะออกมาปกป้องกันอยู่ตลอดเลย และในเรื่องที่น่ายินดี ก็ไม่พลาดร่วมแสดงความยินดีกันและกัน อย่างก่อนหน้านี้น้องสาวเพียงคนเดียวอย่างหญิง ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่าย กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่เมื่อนานมานี้ หญิงก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่ากำลังตั้งท้องทายาทคนแรกแล้วในขณะที่พี่ชายอย่างหนุ่มกอล์ฟก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีด และรูปภาพอัลตราซาวด์ลงใน ไอ จี Story พร้อมเขียนแคปชั่นด้วยความดีใจว่ามาแล้ว สร้างความฮือฮาให้กับหลายๆคนไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งบางคนก็คิดกันไปไกล ว่าหนุ่มกอล์ฟนั้นกำลังเตรียมเป็นคุณพ่อซะแล้ว เพราะก็ต่างคิดว่าหนุ่มกอล์ฟและแฟนสาวชาวรัสเซียแอนนี่กำลังจะมี baby ด้วยกัน เชื่อว่าหลายคนต้องเข้าใจผิดกันแน่นอนเลยทีเดียว จึงทำให้หนุ่มกอล์ฟต้องออกมาเฉลยแก้ข่าวว่าไม่ใช่ผมครับที่โพสต์ไปเป็นเพียงผลตรวจของน้องสาวครับ ใจเย็นเนาะทุกคน เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเผยว่ายังไม่พร้อมมีลูกตอนนี้ เพราะบ้านยังไม่เสร็จมีภาระมาเพิ่มขึ้น ก็ไม่ไหวหลังจากที่แฟนสาวเมนไม่มา สองถึงสาม อาทิตย์ ซึ่งพอไปตรวจก็สรุปว่าไม่ท้องค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะว่าฮอร์โมนไม่คงที่ขาดโปรตีน บอกเลยว่าตอนนี้หลายๆคนลุ้นหนักมากเลยทีเดียว สรุปก็คือหนุ่มกอล์ฟยังไม่ได้เป็นคุณพ่อ เป็นได้แค่คุณลุงของหลานๆเท่านั้นเองค่ะ งานนี้ก็มีหลายคนแอบยินดีไปด้วยนะเนี่ย